หลังจากที่มีการประกาศผลการนับคะแนน ปรากฏว่านายโดนัลด์ทรัมป์มหาเศรษฐีด้านอสังหาริมทรัพย์วัย 70 ปี สามารถคว้าชัยเหนือนางฮิลลารีคลินตันไปได้ค่ะ ชาวอเมริกันส่วนหนึ่งที่ไม่พอใจผลการเลือกตั้งที่ออกมานะคะ ต่างก็ลุกฮือขึ้นมาต่อต้าน แล้วก็เดินชุมนุมประท้วง ตอนนี้ลุกลามไปในพื้นที่ 25 เมืองทั่วประเทศแล้วค่ะเราไปดูบรรยากาศในแต่ละพื้นที่นะคะคุณผู้ชม บรรดาผู้ประท้วงส่วนใหญ่ต่างก็ตะโกนคำว่าไม่ใช่ประธานาธิบดีของฉัน ไม่ใช่วันนี้ บางเมืองถึงขั้นจุดไฟเผาหุ่นจำลองนายทรัมป์แล้วก็ยังจุดเทียนไว้อาลัยผลการเลือกตั้งด้วย เราไปดูกันที่นครนิวยอร์กกันก่อนค่ะ มีผู้ประท้วงราวๆ 5,000 คน กลุ่มนี้ค่ะเดินขบวนถือป้ายที่มีข้อความว่า Love Trump Hate หรือว่ารักชนะความเกลียดชัง ต่อมาตำรวจก็จับกลุ่มผู้ประท้วง 15 คนนะคะที่ขัดขวางเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย ส่วนที่วอชิงตันค่ะมีกลุ่มผู้ชุมนุมหลายร้อยคนนะคะไปจุดเทียนอยู่ที่ด้านหน้าทำเนียบขาว ประณามการเหยียดเชื้อชาติและเหยียดเพศค่ะ
ค่ะขณะที่ถ้าไปดูเมืองซานตาครูซรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะผู้ประท้วงชูกำปั้นและก็ตะโกนข้อความแสดงความไม่พอใจกับผลคะแนนที่ออกมาเช่นเดียวกันเลยค่ะกับที่เมืองโอ๊กแลนด์รัฐแคลิฟอร์เนียก็มีผู้ชุมนุมรวมตัวกันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆล่าสุดนี่มีผู้ชุมนุมมากถึง 7,000 คนในช่วงค่ำของวันพุธตามเวลาท้องถิ่นแถมมีการปิดกั้นการจราจรจุดไฟเผาถังขยะรวมถึงขว้างปาขวดน้ำและดอกไม้ไฟใส่ตำรวจด้วยนะคะซึ่งก็ทำให้ตำรวจบางนายได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยการประท้วงครั้งนี้คุณผู้ชมคะเกิดขึ้นเพราะว่าผู้ประท้วงวิตกกังวลว่านโยบายต่างๆของทรัมป์ขณะที่บางส่วนเองก็แสดงความไม่พอใจกับระบบการตัดสินผู้ชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้ที่ไม่ได้มาจากเสียงของประชาชนโดยผู้ชุมนุมบอกนะคะว่าระบบนี้ล้มเหลวและต้องการการปฏิรูป
ขณะที่ฝั่งของนายทรัมป์นะคะก็เตรียมที่จะประกาศเดินหน้าใช้นโยบาย 100 วันช่วงแรกของการเป็นประธานาธิบดีสหรัฐค่ะก็ต้องติดตามกันนะคะว่านโยบายหาเสียงที่นายทรัมป์ได้ให้คำมั่นไว้กับชาวสหรัฐนั้นเขาจะสามารถทำได้จริงหรือเปล่า